ขออะไรขออะไรนะขอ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  ขอหน่อยขอหน่อย อะไรขอแม่ เอฟ ซี อะไรนี่ขออะไร ขออะไรขออะไร หลังอาบน้ำนะครับผมพลายชัยมงคลสุดหล่อนะครับผม โอ้ อาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลยนะครับ ในเวลาดื่มน้ำนะครับ จุ้ยมึง จุ้ยมึง
แต่กระจุยอาจจะต้องมาหนึ่งเฮ็ดเองเป็น เคยหัดอยู่เลยเอ๊ะเชียงใหม่
ทะลุบ่
บ่ แต่มันเคย ดึงออกเลย เคย ปากเป็นแผลเป็นหมดเลย มาเนี่ย
ก็ได้เวลาทำความสะอาดอาบน้ำนะครับผม
ไป ไป ไปไป ไป
ดูฝั่งนางบ้างครับผม มงคลน้อยนะครับ อาบน้ำเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้สั่งง่ายมากเลยนะครับ นี่มงคลน้อย โชว์ท่าสวยแล้ว เฮ้ยโชว์ท่าสวยแล้ว นี่นะครับถ่ายรูปเก็บไว้นะครับโอ้ โอ้มีเอาหัวพิงเสาด้วยนะครับ ล่าเริงนะครับผมดูล่าเริงแล้วนะครับ ดูดูดู ดูครับโชว์ดู โชว์ความน่ารักแล้วนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ มีขาถีบเสาด้วยนะครับ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับมากๆเลยนะครับ รอเลยครับผมมาอยู่โรงพยาบาล รอทุกเชือกเลยนะครับอ้วนมากๆเลยนะครับเพราะว่าได้อาบน้ำได้ดื่มน้ำ ตลอดเวลานะครับได้กินหญ้าตลอดเวลาแล้วก็ มีร่มเงาให้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ เรื่องแผลก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นตามลำดับเลยนะครับ เป้า
หมุนไปหมุน หมุนเร็วหมุนไปหมุน หมุนอีกหมุน หมุนไป
สั่งง่ายมากครับ
หมุน เฮ้ยหมุนไป หมุน หมุนไปหมุน เดี๋ยวหมุน นี่เอา
ดูความสดชื่นนะครับผมดูครับผม ดูความสดชื่นแล้วก็ดูความ แบบว่าสมบูรณ์ของเขานะครับผม ร่าเริงนะครับร่าเริงนะครับ สองหนุ่มที่โรงพยาบาลนะครับ สวัสดีครับ มงคลน้อย ขออะไรขออะไรนะขอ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  ขอหน่อยขอหน่อย อะไรขอแม่ เอฟ ซี อะไรนี่ขออะไร ขออะไรขออะไร โอ้มีกวักมือเรียกด้วยนะครับผม ขอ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  นี่ครับเราอยู่ที่นี่เราก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นปูนพื้นซีเมนต์นะครับ เพื่อจะดูแลรักษาแผลแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ แผลจะได้ไม่ติดเชื้อนะครับ โอ้ใช้งวงเก่งเลยนะครับ ขออะไรขออะไร ขออะไร ขออะไร หิวอะไรมงคลน้อย หิวอะไร หิวกล้วยบ่ อ่ะ เดี๋ยวกล้วยให้นะครับ นะครับเดี๋ยวกล้วยให้นะครับ สุดหล่อสวัสดีครับก่อน เออเสียง ใสมากๆเลยนะครับ เสียงหล่อเสียงใสมากเลยนะครับมงคลน้อย วันนี้นะครับก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ได้ถ่ายให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมก่อนนะครับ ผม ได้อาบน้ำเห็นน้องร่าเริงแล้วก็มี สภาพจิตใจที่ดีแล้วครับผมตอนนี้น้องเหมือนเหมือนจะเป็นปกติได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ผมถ้าแผลหายนะครับ ร่างกายของเขาก็สดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ หายห่วงนะครับ ผม ดูร่าเริงดู แจ่มใสดีนะครับ ทั้งสองเชือกเลยนะครับ
นี่ผู้สูตรแล้วหวานนี่
ครับก่อน
ครับก่อน
อ่ะพี่มะม่วงกินก่อน ครับเหรอครับกินก่อน โอ้ ครับอีกก่อนบ่อยผู้ชายผู้ชายครับก่อน
โอ้มาถึงที่ป้อนให้กับปากให้บัดนี้
ครับ ครับ